การวิจัยและพัฒนาวัคซีน ChulaCov19 นะคะที่ใช้เทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เช่นเดียวกับ Pfizer เช่นเดียวกับ Moderna นะคะจนเขาบอกว่าเรียกได้ว่า ChulaCov19 เนี่ยเป็นวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สัญชาติไทยรุ่นแรกนะคะเขาบอกว่าอย่างนั้นมีการไปทดลองในระยะที่หนึ่งกับอาสาสมัคร สามสิบหก คน อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปถึง ห้าสิบห้า ปีได้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มมา เจ็ด วันแล้ว พบว่ามีความปลอดภัยดี ไม่มีผลข้างเคียงรุนแรงใดๆมีเพียงผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นในระดับเล็กน้อยหรือปานกลาง
อืม
แล้ว หนึ่งถึงสาม วันก็หายเป็นปกตินะคะ แล้วก็ไปตรวจวัดภูมิคุ้มกันในอาสาสมัครที่ฉีดวัคซีนตัวนี้เนี่ยนะคะ ก็พบว่ากระตุ้นภูมิคุ้มกันชนิดแอนติบอดีได้สูงถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเป็นมันเทียบเท่ากับ Pfizer เลยนะคะแอสตรา
อืม
แอสตราเซเนกาเนี่ย แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซิโนแวคเนี่ย เจ็ดสิบห้า นะคะ แต่ ChulaCov สิบเก้า เนี่ย เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เลยบอกว่าพาดหัวข่าววันนี้ก็เลยได้เห็นว่าเทียบเท่ากับไฟเซอร์
อืม
เออ นะคะ แล้วก็บอกว่ากระตุ้นแอนติบอดีได้สูงมากในการยับยั้งเชื้อสายพันธุ์ดั้งเดิม รวมถึงการข้ามสายพันธุ์ทั้ง สี่ สายพันธุ์อย่างอัลฟา เบต้า แกมมา แล้วก็เดลต้า
ครับ
เฮ้ย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามนะคะ
อืม
แล้วก็จุดเด่นของวัคซีน ChulaCov สิบเก้า เนี่ย เก็บในอุณหภูมิตู้เย็น สองถึงแปด องศาเซลเซียสได้นานถึง สาม เดือน และเก็บในอุณหภูมิห้อง
อืม
ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสได้นาน สิบสี่ เอ่อ สิบสี่ วันหรือ สอง สัปดาห์
อืม
นั่นหมายถึงว่ามันก็จะช่วยยืดอายุของวัคซีนเนาะ
อืม
เออ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเขาจะดำเนินการวิจัยทดสอบในเฟสสอง แล้วก็เริ่มฉีดวัคซีนให้อาสาสมัครประมาณวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ ส่วนเฟสสาม อยู่ระหว่างการหารือว่าการขึ้นทะเบียนจะต้องมีขั้นตอนอย.อย่างไร และตั้งเป้าหมายว่าให้ ChulaCov สิบเก้า เนี่ยเป็นหนึ่งในสี่วัคซีนที่ได้รับการรับรองนะคะของคนไทยแล้วคาดว่านะคะจะเริ่มใช้ได้จริงก็คือเมษายนปีหน้านั่นเองค่ะ